ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับแนนซี่ท็อปไลน์เจ้าแม่รำวงพี่น้องครับผมโดนเปรียบเทียบแรงมากเลยบอกว่าไม่ได้ครึ่งของลำไยไหทองคำเลยป๊าดพี่น้องครับผมมาบอกให้แนนซี่คักมาบอกให้แนนซี่คักแท้มันเป็นแนวใดนอปะจิละเล่นจิละเล่ามาสิเว้าสู่ฟังพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มจิระนะครับผม พี่น้องครับแนนซี่ท็อปไลน์นะครับผมหรือว่าแนนซี่เจ้าแม่รำวงพี่น้องครับผมเบอร์หนึ่งเบอร์เดียวในค่ายท็อปไลน์ของเฮานะฮะพี่น้องครับอยู่ๆบ่อยู่โอ้ยแนนซี่ก็ถือคอมเมนต์แรงถือเปรียบเทียบแห้งแห้งพี่น้องครับหนุ่มจิระเห็นแล้วหนุ่มจิระก็ตกใจน้ำคือกันนะครับบอกว่าบุ้ยไม่ได้ครึ่งของลำไยไหทองคำเลยเอามันเป็นแนวใดคือเดี๋ยวไปเปรียบเทียบกันคอมเมนต์เพิ่นก็ได้นะครับคอมเมนต์นี่เรื่องราวนี่เป็นแบบใดและแนนซี่ออกมาตอบออกมาชี้แจงแบบใดฝากกดหัวใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์รวมถึงแสดงความคิดเห็นเขามาแน่กันเรากันเนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์นี่พี่น้องครับบอกว่าจังสี่ พูดตรงๆนะ ไม่ได้ครึ่ง ลำไยเลยครับผู้ชายเหม็นได้นี่มีคำว่าครับนี่ผู้ชายเหม็นได้นี่ อีหยังคือเอาแนนซี่ไปเปรียบกับลำไยไหทองคำพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยมันก็งงอยู่เด้บัดที่นี่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนนซี่ก็ออกมาตอบเลยพี่น้องครับออกมาชี้แจงเลยว่าทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น แนนซี่บอกว่าพูดตรงๆเช่นกันอย่าเอาแนนซี่ไปเปรียบเทียบกับใครเลยค่ะ แนนซี่มีคนเดียวในโลกไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใคร นักร้องแต่ละคนก็มีสไตล์แตกต่างกันติชมแนนซี่ได้น้อมรับค่ะ ถ้าไม่ชอบแนนซี่ก็แค่เลื่อนผ่านไปแล้วก็บอกว่าแนนซี่ท็อปไลน์ลำไยไหทองคำเหมือนกันตรงไหน ทุกคนคะคอมเมนต์อย่างมีสตินะคะนี่คือแนนซี่บอกมากพี่น้องครับผมก็มีหลายผู้หลายคนเนาะมาเป็นแห้งใจให้กับแนนซี่บอกว่าคนละคนกันค่ะสิเหมือนกันได้จังใดนะคะ ชอบแนนซี่มากค่ะนี่อย่าไปใส่ใจกับคำพูดจุดยืนของเราจุดยืนของแต่ละคนไม่เหมือนกันแม่เป็นกำลังใจให้นะคะอันนี้จริงอีหลี แนนซี่เขาเป็นแนวรำวงคนละแนวกับลำไยเป็นแนวอินดี้อันนี้กับแมนอีกพี่น้องครับผมโอ้ยคอมเมนต์เพิ่นก็ได้เนาะจ้าเป็นอีหยังนะฮะที่เขามาคอมเมนต์ก็ได้ผมก็งงคือกันว่าเอาคือเดี๋ยวเอาแนนซี่ไปเปรียบกับลำไยมันเกิดจังใดขึ้นมันเป็นแนวใดนะครับผม ยังบ่จบพี่น้องครับผมแนนซี่ก็บอกว่าโดนอีกละโดนอีกละ มาบอกว่า แต่งตัวไม่ดูรูปร่างตัวเองเลย เอา ก็ใส่ชุดสีชมพู เสื้อสีชมพู กระโปรงสีชมพู แล้วก็ความสวยงามก็สวยอยู่ด้วยล่ะ แนนซี่ก็เลยบอกว่า โอ๊ย โดนอีกละ สงสัยจะดัง ถามหน่อยค่ะ รูปร่างแนนซี่ไม่สวยตรงไหนคะ ไม่สวยเหรอคะ นี่ แต่งตัวไม่ดูรูปร่างตัวเอง ป๊าด ถ้าเกิดแนนซี่บ่สวยนี่ รูปร่างแนนซี่บ่สวยนี่ คนอื่นบ่มีสวยเหรอเด้นี่พี่น้อง <laughs> โอ้ย ชาวเน็ต ชาวโซเชียล อ้าว บางเทื่อพี่น้องครับผมกับคอมเมนต์อย่างมีสติเนาะ เข้าใจดอกว่าชอบ เข้าใจดอกว่าบ่ชอบนะฮะ ชอบใครก็ดูคนนั้น ไม่ชอบใครก็ไม่ต้องดูคนนั้น แค่นั้นเอง พี่น้องครับผม เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดมักช่องข่อยก็เบิ่งช่องข่อย บ่มักช่องข่อย อุ้ย จักเว้าอีหยังบุ นั่นนี่โน่น เบ๊ปาก เว้านั่นนี่โน่นมากมาย กลับไปเบิ่งช่องอื่น ก็ไปดูช่องอื่นที่คุณชอบ เสพแล้วมีความสุข ไปเบิ่งเลย มีหลายๆช่องให้เสพ มีหลายช่องให้เบิ่ง เราก็บ่ต้องเอาข่อยไปเปรียบเทียบว่าช่องอื่นพร้อม ช่องข่อยเป็นช่องเล็กๆ เป็นช่องน้องใหม่ เป็นช่องเพิ่งเฮ็ด เบิ่งข่อยก็เบิ่ง อยากสนับสนุนก็ดีใจหลาย ใครสนับสนุนก็กราบขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณหลายๆ ผู้ใดบ่สนับสนุนก็บ่เป็นหยังพี่น้องครับผม ผู้ใดสิเมตตากดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ หรือสิคอมเมนต์ หรือสิกดติดตามช่องจิระเล่น อันนี้ก็ขอบพระคุณเช่นเดียวกันพี่น้องครับ ส่วนบางผู้บางคนบอกว่าจักอีหยังบุ เช่นเดียวกัน ข้อยสิถามกลับว่า แล้วเจ้าเป็นหยัง แล้วเจ้าเป็นอะไร <laughs> เอาส่ำนี้ดีกว่าพี่น้องครับ เรื่องราวของแนนซี่ เดี๋ยวสิตีของเรื่องราวเจ้าของเองนะฮะ นี่คือรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหล้าหนุ่มจิระ จิระเล่นจิระเล่า มา สิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับ